ตราบใดสติไม่อยู่สัมปชัญญะไม่อยู่ดับ ความรู้สึกตัวดับ ตรงนั้นก็เป็นสถานที่มืดอสรพิษก็มาเป็นอาศัยเป็นที่พึ่งพาอาศัยอีกแล้ว ตราบใดที่จิตของเราหลับความหลงก็ถูกความหลงครอบถูกอวิชชาครอบคือความหลงมันครอบ ความหลงครอบทีไรเมื่อไร หนทางที่มันจะไปก็คือ ความโลภเกิดขึ้นความโกรธเกิดขึ้นตัณหาราคะเกิดขึ้นสารพัด ความวุ่นวายบนโลกใบนี้ เกิดจากประกายตรงนี้แหละ เราไม่รู้ข้อเท็จจริงในการที่จะมาถือตามประพฤติตามปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นความวุ่นวายไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น ศาสนธรรมคำบอกคำสอนของพระพุทธองค์นั้นเป็นน้ำดับไฟ แต่ในเมื่อไม่ได้ยินไม่ได้ฟังไม่ได้ศึกษา จะเอาน้ำที่ไหนจะเอาธรรมะที่ไหนไปดับไฟเหล่านั้นได้ แม้แต่พวกเราเรียนรู้มากมายมหาศาล เรารู้อยู่ว่าโอ้อันนี้เป็นไฟโอ้อันนี้เป็นน้ำ